สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อสบายดี FC ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกเด้อมื้อนี้ยินดีรับชมช่องของน้อง พาโชคพี่น้อง ยามแลงพี่น้องจ๋ายามบ่ายสอง บ่ายสองนี่สิประมาณนี้แหละแม่ตาหาก็เพิ่งเก็บหมักแตงแล้วพี่น้องเอ้ย ลงไปเก็บหมักแตงเลิกจากงานแล้วก็รีบลงเก็บหมักแตง หมักแตงเฮาก็เหลือแต่หมักแตงน้อยพี่น้องเอ้ยหมักแตงใหญ่โดด เมื่อคืนนี่แม่ตาไปงานเนาะไปสอยเวียกเฮือนอ้ายนี่แหละงานหลานสาวเพิ่น ขี้ขโมยมันฉวยโอกาสมาลักเอาหมักแตงแม่ตาเกือบเบิดพี่น้องเอ้ยหมักแตงรุ่นใหญ่ รุ่นหมักแตงใหญ่เลยนะ จนบาง แม่ตาลงไปเห็นตกใจเลย ตกใจขะเลยว่าเอ้าหมักแตงคือเบิดแท้ว่าคือบางแท้ อันเลาะไปเลาะไปเพิ่นเห็นหมักแตงเหี่ยอยู่กับข้างหัว โอ้ยสมพอว่าหมักแตงเขาจังบางปานนี้ ปกติมื้อซืนนี่เนาะ แม่ตาไปเก็บได้4 สอบ บาดมื้อนี้ได้แค่สอบปลายบ่ฮอด2 สอบซ้ำ โอ้ยโพดโพพี่น้องเอ้ยโพดโพดิโล โพดโพว่าเขามาเอาหมักแตงแม่ตา ฉวยโอกาสตอนแม่ตายากพี่น้องตอนแม่ตาติดงานเนาะบ่มีเวลาลงไปเจาะพะนะ เขาเจ้าก็เลยเอากระสอบมาใส่เลยคันบ่เอากระสอบบ่เบิดปานนี้ดอกพี่น้อง อันนี้ต้องเอากระสอบแน่ๆเลยจังเบิดปานนี้นะ ตาก็สิเก็บส่งลูกค้าสั่งแหน่สั่งแต่เมื่อวานนี่เนาะเฮาก็บ่มีเวลาไปส่งเพิ่นเพราะว่าเฮาก็ยากคาเวียกเมื่อวานนี่ มื้อนี้เลยก็สละเวลาพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วหากแต่ว่าสิเลาะส่งหั้นนะ จงไว้ก็บ่ยังขี้ขโมยมาเอาอู้ยเสียดายหมักแตงเฮา ปกติมื้อนี้อ่ะสิได้ประมาณอยากบ่อยากก็ได้ประมาณ3 สอบ พี่น้องเอ้ย ก็ได้หมักแตงแค่2 สอบบ่เต็มสอบที่2ก็ สอบขอนๆโอ้ยเสียดาย ยังได้แต่หมักแตงน้อยหลายนะแตงใหญ่เขาเอาเบิดเมื่อคืนนี่ เหลือที่แตงเดียวนะ โพดโพขี้ขโมยบ้านแม่ตาพี่น้องเอ้ยฉวยโอกาสกระดักกระโดด บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เมื่อคืนนี่ไผก็มาซอยเวียกเนาะ ก็เลย บ่ได้ลงไปเผาบ่ได้ลงไปเจาะพะนะ เพิ่นก็เลยฉวยโอกาสตอนงาน เอาก็สิมาใส่ถุงพี่น้องไปเลาะส่งลูกค้าพ่อ มาได้สุขุสุคนมาซอยหน่อยเด้อมาซอยใส่ถุงเด้อพี่น้อง ฮะน้องนิดกับแม่ยายเพิ่นกำลังล้างสวย ล้างหมักแตง เดี๋ยวแม่ตาใส่ถุงก่อนพี่น้องสิได้จักถุงเด้ ใส่ถุงก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงส่งลูกค้าก่อนนี่ได้ ไม่ดอก
ข้าวก็หันข้าวมา
มาไปเอาถุงย่างก่อน
เอาอยู่ใช้
กระโพดกระโพดว่าลมพี่น้องเอ้ย ແຕ່ວ່າ 20 30 ເດ້ ມັນກໍສວຍໂອກາດມາເຮົາຕອນເຮົາຍາກຢູ່. ໜາວແທ້. ອັນນັ້ນຢ້ານຢູ່ ເພາະວ່າມັນມາເຫັນເນາະ ມາເຫັນມັນແບບວ່າຜ່ານ ມັນກໍເຫັນເລີຍ.
ກິນ ຂາຍ ຜົມບໍ່ຂາຍດອກ ມັນກິນ ຕ້ອງເອົາມາແກ້.
ລົມເດ້. ລົມໂພດລົມໂພດ ແຕ່ລະມື້ມີແຕ່ລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຄື່ອງແຕ່ງກໍ ໂອ້ຍ ກວ່າຈະຕຸດຕິຕຸດຕິ.
โอ้ย เกียมพร้อมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ 48 ถุงพี่น้องเอ้ย
38
38 นึงบ่ มาบ่
38
38 หนึ่ง โอ้ย นึกว่า 48 ซะเนาะ 38 ถุงพี่น้อง โพดโพหมากแตงเฮามื้อนี้
กูยังว่าบ่ได้ส่ำเคิ่งมื้อนั้น
เออ มื้อนั้นเราได้ 80 มื้อนี้ได้แต่ 38 เขามาลักพี่น้องเอ้ย กะซ่างมันเนาะ บ่เห็นเขาลัก เห็นแต่หมากแตงเหี่ยซะ ปันเขากินนำแน่พ่อตาวะ <laughs> เบิดคำสิเว้า <laughs> เบิดคำสิเว้าพี่น้อง ของเขาเจ้าเอาไปแล้วเนาะ เมื่อคืนนี้พากันขลุกคางานซอยเวียก แล้วก็เฮาบ่ได้ลงไปจอบเนาะ เขาลงมาเอากลางคืนพี่น้อง ก็เหี่ยสะไปตามทาง โพดโพ อ่ะ อย่ามันดอก ของนอกกายพี่น้อง หาเอาใหม่ สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาเลยเด้อพี่น้อง ไปขายหมากแตงก่อนพี่น้อง รอบแลงคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดเข้ามาดูหาชมหลายๆนะพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง